เรื่องความรักเป็นเรื่องสากลนะครับ การมีความรักเป็นสิ่งงดงาม อยากให้พวกเรามีนะครับ แต่ไม่ต้องรีบนักนะครับ เราชอบทำกระจังใบหน้าสวนเกษตรนี่ทำทำไมนักหนา ก่อนนอนเอาแตงกวา มะเขือเทศสับปะรดองุ่น สามีตื่นมากลางดึกหิวก็หิวตู้เย็นก็อยู่ไกลหันไปเห็นหน้าเมียเก็บกินหมดหน้าเลยเกินนั้นเนี่ย
จะผิดยังไงฮะ
ทุกครั้งที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่าลืมสวมถุงยางอนามัย ทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์อย่าลืมสวมหมวกกันน็อก ว่า เรื่องนี้ตัดตั้งเยอะน่าจะฉายให้จบ เออ ตอนนี้เขาคิดแล้วยกทรงนิรภัยอ่ะ หมดเอื้อมไปเนี่ยปั๊บปั๊บติดเลย พาไปได้เลย
ทำก็อย่าให้รู้ ถึงรู้ก็อย่าให้เห็น เห็นก็อย่าให้จับได้ จับได้ก็อย่าไปรับ ถ้าจะรับก็รับครึ่งเดียว
อยู่กันมาตั้งนานก็พูดกันตรงๆนะไม่ต้องอ้อมค้อมเอาเนื้อมาใช่ไหม
พ่อทำไง พ่อทำไง
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว มาวันนี้มีผัวเป็นตัวตน แต่เป็นคนที่เท่าไหร่ไม่ได้จำ คนแต่งงานเสร็จเนี่ยอยากมีลูกอย่าไปบน เพราะถ้าบนเสร็จต้องไปแก้บน อ่า และแก้บนเมื่อไหร่จะมีลูก
ต้องแก้ล่าง
ทานข้าวที่ไหนดีครับ
กากีจริงๆแล้วไม่ได้เจ้าชู้นะ กากีเนี่ยโดน
กากีคือข้าราชการ
คือกากีเป็นเมียของฮะ
เป็นข้าราชการที่ดู อ้าว
เจอเมียสมมติเมียเข้ามา
เมียเมียจะเข้ามามามาประคอง
ไม่ไหวนะ
อีสัตว์ตาย
อันไหนหญิงเข้ามาประคอง
เอ๊ะโอ้
เอ๊ะเป็นอย่างเก่าสิเป็นอย่างเก่า